คุณเจนเซ่นหวงเขาก็บอกว่าเขาคาดการณ์นะครับว่าตัวรายได้เนี่ยจะอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์นะครับซึ่งก็เรียกว่าเติบโตแบบก้าวกระโดดจากไตรมาสนี้อีกประมาณสักเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับว่าณวันนี้เนี่ยราคาของหุ้น Nvidia เนี่ยยังถือว่าไม่แพงเลยณวันนี้ครับเขายังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง สิบ ปีอยู่เลยนะครับ และนี่คือ The Advisor ใน อี พี นี้นะครับในช่วงแรกเราจะพูดถึงอีเวนต์ของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีและ AI ซึ่งก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยมีข่าวกันออกมาไม่ขาดสายเลยนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นในหุ้นของ Google รวมถึงหุ้นของ Nvidia นะครับจะเป็นยังไงห้ามพลาดเลยนะครับแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับและวันนี้นะครับอาจจะเห็นว่าผมอยู่คนเดียวนะครับพอดีว่าเพื่อนผมคุณการเนี่ยติดภารกิจอยู่ต่างประเทศนะครับผมก็เลยต้องรับหน้าที่รับผิดชอบในการพูดวันนี้คนเดียวเลยนะครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าทุกๆคนไม่ต้องห่วงนะครับเราจะเอาข้อมูลดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับซึ่งในหัวข้อแรกนะครับอย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับประเด็นหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและ AI ของสหรัฐเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีประเด็นกันอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์แห่ง Berkshire Hathaway เนี่ยเขาก็มีการเข้าซื้อหุ้นของบริษัท Alphabet หรือ Google อย่างที่เรารู้จักกันนะครับโดยที่มีการขายหุ้น Apple ซึ่งเป็นหุ้นใหญ่อันดับหนึ่งในพอร์ตของเขาเนี่ยออกไปบางส่วนนะครับแล้วก็เข้าไปซื้อในหุ้นของ Alphabet ประมาณสัก สี่พัน กว่าล้านเหรียญนะครับหรือว่าคิดเป็นประมาณสัก สิบเจ็ดถึงสิบแปด ล้านหุ้นนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เองหรือคุณฝั่งของ Greg Abel เองเนี่ยซึ่งก็เป็นเรียกว่าผู้สืบทอดเนี่ยเขาก็มีคอมเมนต์นะครับว่าโอเคในพอร์ตของเขาเนี่ยอาจจะมีหุ้นเทคโนโลยีหรือว่าหุ้นในกลุ่มของ AI หรือเทคโนโลยีเนี่ยแค่ตัวของ Apple ซึ่งตัวเดียวอาจจะไม่พอนะครับเขาก็เลยมีการลดหุ้น Apple นิดนึงนะครับแล้วก็เข้ามาซื้อในหุ้นของ Alphabet เพิ่มอีกหน่อยนึงนะครับเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าจากเดิมที่เคยมีกลุ่มนี้ตัวเดียวเนี่ยก็กลายมาเป็นม้าสองตัวแล้วนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าในมุมของเขาเนี่ยจริงๆเขาก็แอบเสียดายนิดนึงนะครับอยากจะซื้อตัวของ Alphabet หรือว่า Google เนี่ยมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ซื้อนะครับซึ่งเพิ่งจะมาซื้อในรอบนี้นะครับซึ่งเขาก็มองว่าตัวธุรกิจของกลุ่ม AI และเทคโนโลยีเนี่ยมันก็จะเป็นผู้ชนะในอนาคตอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องมีการกระจายการลงทุนนอกจากกลุ่มของหุ้น Apple เนี่ยตัวเดียวเนี่ยออกมาในกลุ่มของ Alphabet ด้วยนะครับซึ่ง อย่างที่ทุกคนรู้นะครับตัวของ Alphabet เนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มอย่าง Google นะตัวของ Search Engine นะครับรวมถึง YouTube ด้วยนอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีในกลุ่มของ AI Ecosystem ของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มนี้เขาก็มองว่าโอเคตัวของผู้บริโภคต่างๆเนี่ยจะมีการเข้ามาใช้ในเทคโนโลยีหรือ AI ต่างๆเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดซึ่งผมก็ไปดูเพิ่มมานะครับว่าตัวของกลุ่ม Generative AI เมื่อเทียบกับการใช้ พี ซี หรือว่าอินเทอร์เน็ตในสมัยก่อนนะเนี่ยเขามีตัวของ AI adoption rate หรือว่าการที่ประชากรโลกเนี่ยสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีเหล่านั้นได้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับสิ่งที่พบก็ค่อนข้างจะน่าสนใจมากเลยครับนั่นก็คือว่า ในสมัยที่เราใช้ พี ซี หรือว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเนี่ยรวมถึงตัวของอินเทอร์เน็ตเนี่ยการที่ประชากรทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะมีการที่เข้ามาใช้เนี่ยในปีแรกๆเนี่ยอยู่แค่ประมาณสัก สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับซึ่งต่างจาก generative AI นะครับเพราะว่าภายในประมาณสัก สาม ปีแรกเนี่ย adoption rate เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเท่ากับว่าประชากรทั่วโลกเนี่ยสามารถเข้าถึงเทคโนโลยี AI ได้ถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับของประชากรทั่วโลกวันนั้นก็กลายเป็นว่าเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าคนเข้ามาสนใจกันเยอะแล้วก็สามารถเอามาใช้จริงสามารถทำให้เกิดประโยชน์ได้อย่างมากมายนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าในกลุ่มของ Hyperscaler หรือว่าบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีและ AI ของสหรัฐเนี่ยเขาก็มีเม็ดเงินลงทุนที่ใส่เข้ามาเพื่อพัฒนาธุรกิจ AI และเทคโนโลยีเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งเราก็เอามาให้ดูนะครับว่าโอ้โหไม่ว่าจะเป็น Oracle Google Amazon Microsoft หรือว่า Meta เนี่ยเขาก็มีเรียกว่าการใส่เงินลงทุนเข้าไปเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งก็เริ่มตั้งแต่ช่วงที่ ChatGPT เนี่ยเขามีการเปิดตัวขึ้นมานะครับในช่วงประมาณสักสิ้นพฤศจิกาปี สองสิบสอง ก็จริงนับรวมกันก็ประมาณสัก สาม ปีแล้วนะครับที่ตัว ChatGPT เขามีการเริ่มใช้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวของกลุ่มบริษัท Hyperscaler รวมถึงกลุ่มบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีต่างๆหรือไม่ใช่กลุ่มเทคโนโลยีเองก็ดีนะครับเขาก็มีการเพิ่มเม็ดเงินลงทุนในเทคโนโลยี AI อย่างต่อเนื่องเลยนะครับและในส่วนถัดมาดีกว่าครับเพิ่งสดๆร้อนๆในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ Nvidia ประกาศผลประกอบการไตรมาสที่สามของปี สองพันยี่สิบห้า นี้แล้วก็ต้องบอกว่าหักปากกาเซียนรวมถึงว่ามีการเติบโตแบบก้าวกระโดดสูงสุดในประวัติศาสตร์ต่างๆนะก็เรียกว่าทุกๆคนเนี่ยก็ตกใจกับงบของหรือผลประกอบการของ Nvidia กันอย่างมากนะครับโดยคุณเจนเซ่นหวงนะครับ ซี อี โอ ของ Nvidia เนี่ยเขาก็ออกมากลบข่าวลือนะครับของฟองสบู่ในธุรกิจ AI นะครับเขาบอกว่ายังยังไม่เป็นฟองสบู่นะครับรวมถึงยังสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับเขาก็มองว่าอ่าตัวชิป Blackwell ของเขาหรือตัวชิป จี พี ยู on Cloud ของเขาเนี่ยเรียกว่าขายหมดขายทะลุกราฟเลยนะครับหมายถึงว่าคนที่อยากจะซื้อของของเขาเนี่ยต้อง book ล่วงหน้ากัน สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าถ้าใครอยู่ดีอยากจะเข้าไปซื้อเขาไม่มีของขายนะครับเขาก็สะท้อนว่าตัว demand ของชิปหรือว่าตัวเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยยังมีอยู่มากมายมหาศาลนะครับซึ่งถ้าเราไปดูตัวของผลประกอบการของเขาบ้างดีกว่านะครับในฝั่งของรายได้ก่อนนะครับรายได้โดยรวมเนี่ยของ คิว สาม ในปีนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูในงบเขาเนี่ยเขาจะเขียนว่า คิว สาม สองพันยี่สิบหก นะครับเขาก็สามารถเติบโตได้ถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับก็เรียกว่า คิว สาม ปีนี้เทียบกับ คิว สาม ปีที่แล้วเนี่ยเติบโตถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็เรียกว่ามากมายมหาศาลนะครับโดยที่หลักๆเนี่ยกลุ่มที่เขาเติบโตเนี่ยจะเป็นกลุ่มของ Data Center นะครับซึ่ง Data Center เนี่ยก็ขยายตัวมากว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับและณวันนี้เนี่ยตัวรายได้จากกลุ่มของ Data Center เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสักเกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของทั้งหมดนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าตัวของ Semiconductor เนี่ยจริงๆมันก็อยู่ในกลุ่มของ Data Center นี้แหละนะครับโดยที่ธุรกิจอื่นๆเนี่ยก็เติบโตได้ไม่น้อยหน้ากันเลยนะครับเพราะว่า อย่างกลุ่มธุรกิจ gaming นะครับเขาก็สามารถเติบโตได้ในระดับถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าจริงๆหลายๆคนเนี่ยคงจะรอซื้อหุ้น Nvidia กันอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยลงนะครับแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยมันก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆพร้อมๆกับตัวผลประกอบการที่มันขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากนี้เนี่ยธุรกิจยานยนต์ของเขาเองนะก็เติบโตได้ในระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเติบโตได้ในทุกธุรกิจเลยนะครับซึ่งคุณเจนเซ่นหวงเนี่ยเขาบอกว่าอ่าตัวลูกค้าหลักๆหรือ partner หลักๆของเขาเนี่ยจะเป็นในกลุ่มของ Microsoft นะครับตัวของ Oracle แล้วก็ เอ็กซ์ เอ ไอ ของทางคุณ Elon Musk นะครับที่เรียกว่าสั่งซื้อกันทีเนี่ยตัวของชิปเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยซื้อกันเป็นหลักแสนตัวนะครับทำให้ตัวของอ่าเรียกว่าการผลิตเนี่ยผลิตกันไม่ทันเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยถ้าเราไปดูในฝั่งของกำไรกันบ้างนะครับกำไรก็เติบโตในสัดส่วนที่คล้ายๆกับตัวของรายได้นะครับโดยที่ตัวของ earning per share หรือว่ากำไรต่อหุ้นของเขาเนี่ยเติบโตในระดับประมาณสัก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่หุ้นละ หนึ่งจุดสาม เหรียญนะครับซึ่งก็เติบโตมาจาก ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เหรียญในไตรมาสก่อนหน้านะครับแต่ว่าเราก็มีการไปดูนะครับว่านักวิเคราะห์ในตลาดเนี่ยเขาคาดการณ์ไว้ยังไงบ้างในช่วง หนึ่งถึงสอง ไตรมาสข้างหน้านะครับก็ต้องบอกว่ายังสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องในอีกครึ่งปีข้างหน้าเลยนะครับเป็นอะไรที่คนก็ค่อนข้างจะคาดหวังกันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับหุ้น Nvidia เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ผลประกอบการเขาออกมาเนี่ยหนึ่งเลยนะครับเขาก็จะดูว่ากำไรเติบโตไหมนะครับสองที่สำคัญกว่าก็คือสามารถเติบโตได้มากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดหรือเปล่านะเพราะว่าโดยปกติเนี่ยเขาคาดไว้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเติบโตแบบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับแล้วเขาก็จะดูว่าโอเคแล้วของจริงล่ะเติบโตได้เท่าไหร่แล้วถ้าออกมามากกว่าคาดเนี่ยตัวของราคาหุ้นก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นไปได้ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะถ้าสมมุติว่าตัวผลประกอบการออกมาเนี่ยแล้วมันน้อยกว่าคาดอย่างเช่นเขาคาดว่าจะเติบโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ออกมาจริงเนี่ยโตได้แค่ ยี่สิบ อย่างเงี้ยครับก็ราคาหุ้นก็มีโอกาสปรับตัวลดลงเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าในหลายๆปีที่ผ่านมาหลายๆไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยตัวผลประกอบการของหุ้น Nvidia เนี่ยเขาค่อนข้างจะบีทตัวของการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์มาโดยตลอดนั่นเองนะครับนอกจากนี้ครับเราก็ไปดูมาว่าแล้วตัวของอัตราส่วนในการทำกำไรตัวของ gross margin เป็นยังไงบ้างนะครับก็จริงๆผมก็รู้สึกว่าโหตัวของธุรกิจนี้เนี่ยตัว gross margin เนี่ยสูงมากนะครับสูงแบบโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอนะครับก็คืออยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันลดลงมาแล้วนะครับเพราะตอนแรกเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าคุณเจนเซ่นหวงเนี่ยเขาก็บอกว่าโอเคในช่วงไตรมาสที่สี่หน้าไตรมาสหน้าเนี่ยน่าจะกลับไปอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับโดยที่สาเหตุของการลดลงของตัว gross margin หรือว่ากำไรขั้นต้นเนี่ยมันก็มาจากตัวของต้นทุนนะครับในการเปลี่ยนผ่านชิป Blackwell นะครับซึ่งก็คือเป็นชิปตัว High End ของเขานะครับที่มีความละเอียดสูงมีความซับซ้อนสูงนะครับที่อาจจะต้องใช้ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของต้นทุนห่วงโซ่อุปทานนะครับหรือว่าตัว Memory Chip เนี่ยเรียกว่าราคามันแพงขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้ต้นทุนโดยรวมปรับตัวเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า อำนาจหลักๆเลยนะครับของตัว Nvidia เนี่ยมันอยู่ที่การต่อรองกับซัพพลายเออร์นะครับเพราะว่าตัวของ Nvidia นะเป็นคนขายชิปตัวของ Semiconductor เนี่ยเบอร์ต้นๆหรือเบอร์หนึ่งของโลกด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจการต่อรองกับซัพพลายเออร์ย่อมสูงนะครับซึ่งมันก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวของ gross margin หรืออัตรากำไรขั้นต้นเนี่ย ค่อนข้างสูงมากเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงมองเป็นว่าตัวของชิปเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมันเป็นเหมือนระบบสมองนะครับในการประมวลผลของเทคโนโลยีต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะของการผลิตตัวเทคโนโลยีต่างๆนะเพราะยิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งตัวเซมิคอนดักเตอร์มีความไฮเทคนะครับก็ตัวเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยก็จะสามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับเราได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของไตรมาสที่สี่ไตรมาสหน้านะครับคุณเจนเซ่นหวงเขาก็บอกว่าเขาคาดการณ์นะครับว่าตัวรายได้เนี่ยจะอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์นะครับซึ่งก็เรียกว่าเติบโตแบบก้าวกระโดดจากไตรมาสนี้อีกประมาณสักเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เราบอกว่าตัวเลขนี้เนี่ยเขายังไม่ได้รวมตัวชิป AI ที่ขายในจีนด้วยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่านโยบายของคุณทรัมป์เนี่ยกับตัวชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่ส่งออกไปขายที่จีนเนี่ยก็เดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดนะครับเพราะฉะนั้นก็มันก็มีความไม่แน่นอนสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่อยากรวมตัวของผลประกอบการในส่วนนี้เข้ามานะครับส่วนตัว Margin เนี่ยเขาคิดว่าก็น่าจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าจะอยู่แถวแถวค่าเฉลี่ยที่ผ่านมานะครับซึ่งเขาก็บอกว่าสำหรับภาพระยะยาวเนี่ยเขาคิดว่าวันนึงเนี่ยเขาน่าจะสามารถขายได้ถึง ห้าแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวจากที่ในไตรมาสนี้อยู่ ห้าหมื่น กว่าล้านนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าผู้ผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่รายยักษ์อย่างตัว Nvidia เนี่ยจะสามารถเติบโตด้วยอัตราการเติบโตที่สูงขนาดนี้ไปได้เรื่อยๆสักแค่ไหนนะครับแต่ก็แน่นอนครับว่าการที่เขาพิสูจมาแล้วว่าในหลายๆไตรมาสที่ผ่านมาในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาสามารถเติบโตอย่างก้าวกระโดดได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยมันก็ทำให้ตัวของกำไรบริษัทจดทะเบียนทำให้ตัวของราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับซึ่งผมก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับว่าณวันนี้เนี่ยราคาของหุ้น Nvidia เนี่ยยังถือว่าไม่แพงเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราดูตัวของ forward พี อี ratio นะที่เป็นตัวบอกว่าราคาหุ้นเนี่ยมีความแพงหรือถูกแค่ไหนเนี่ยณวันนี้ครับเขายังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลังสิบปีอยู่เลยนะครับก็คืออยู่ที่ พี อี ระดับประมาณสักยี่สิบเก้าเท่านะครับในขณะที่ตัวของค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสามสิบห้าเท่านะครับซึ่งก็ถ้ามองว่าโอเคถ้ากำไรนิ่งๆนะครับแต่ว่าราคา เพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้ตัว พี อี อยู่ระดับค่าเฉลี่ยเนี่ยจริงจากตรงนี้เนี่ยอาจจะมี upside สูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าสมมติเขาขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ จริงเนี่ยราคานั้นเนี่ยก็คือราคาเฉลี่ยนะครับยังไม่แพงเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่เรียกว่าน่าสนใจนะครับซึ่งผมมองว่า ตัวของกองทุนที่ลงทุนในสหรัฐเนี่ยหรือลงทุนในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยแทบทุกกองนะครับก็คือจะมีหุ้น Nvidia อยู่ในพอร์ตนะอาจจะมีมากมีน้อยก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีเนี่ยแน่นอนว่าตัวของ performance เนี่ยอาจจะ lag เพื่อนๆได้เลยนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ The Advisor ในวันนี้แหละครับ ถ้าทุกท่านชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสามารถติดตามพวกเราได้ด้านล่างนี้เลยนะครับ และถ้าท่านไหนอยากซื้อกองทุนง่ายๆเพียงปลายนิ้วสัมผัสแอปพลิเคชัน TISCO My Wealth คือคำตอบนะครับ และสัปดาห์หน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนั้นจะน่าสนใจแค่ไหนห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ